ครับพอเข้ามาด้านในนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงาม
อันนี้อหย่างถ้ำ
น่าจะเป็นศาลาเป็นศาลา โอ้ข้างใน สวยงามนะครับ โอ้เต่า ถ้ำเงินถ้ำทอง ถ้ำเงินถ้ำทอง เจ้าแม่ตะเคียน โอ้โหท่านผู้ชมนะครับสังเกตดูเจ้าแม่ตะเคียน สังเกตดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมชอบตัวไหนนะครับนี่ สวยสวยมากนะครับตัวเลข โอ้โห คนที่เดินทางมาก็จะมา ขอโชคกันอย่างนี้นะครับ มีทูบด้วยนะครับมีทูบ เดี๋ยวจุดทูบดีไหมครับนี่ ทูบไอ้ไข่ ทูบนะครับ ดูทูบนะครับ อ่ะพี่ชยาจุดให้หน่อย เอาโชคกับพี่ชยาวันนี้
ครับ ก็
จักบาท
วันนี้นะครับเราจะพาแฟนช่องมาลุ้นนะครับ
นะ 20
อันนี้เป็นธูปไอ้ไข่นะครับ เป็นธูปไอ้ไข่นะครับ
อ่ะ
ซึ่งวันนี้เราเดินทางมาที่วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อ่ะ อันเดียวก็พอแล้วเอาพี่ชยา
ตรงนี้คือ ต้นตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียน เราก็เลยจะลองมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนดูนะครับ
อ่ะ
ในไข่
ขอโชคกับพี่ชยานี่แหละวันนี้
ครับ ก็เดี๋ยวจะ
ขอ3ตัวนะครับ ถูกรางวัลที่1วันนี้จะเอาอะไรครับนี่จะได้อะไร
รางวัลถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็จะกลับมาทำบุญที่วัดสระกำแพงใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เคยมาไหมครับ
ครั้งแรกครับ
เคยได้ยินหรือว่าเคยเห็นที่ไหน
เคยขับรถผ่านแล้วก็เคยได้ยิน ที่ คนอื่นเขามาเที่ยวเขามาชม เขาบอกว่าที่นี่มี ปราสาท เก่าแก่ วันนี้ก็เลย แวะมานะครับ แวะมา
แต่ก็ยังไม่เคยมา
ยังครับยังครั้งแรกเลยครับ น่าจะติดแล้วนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่า ธูปไอ้ไข่นั้นจะเป็นเลขอะไรนะครับ
แล้ว มันหลายตัวไปเราเอาดูแต่ของเราก็พอแล้ว เราจะดูแต่ของเราเราไม่ให้สับสน
เป็นลมโผล่
<laughs> ล้มของเขาก่อนมันจะทำให้ท่านผู้ชมสับสนนะครับ
ใช่
มันจะสับสน เพราะว่าของเรามันเด็ดอยู่แล้วนะพี่ชยาปกติพี่ชยาไม่เคยจุดให้เลยนะครับนี่ ไม่เคยจุดให้เลย ของเราอยู่ตรงกลางเลยเอานี่
อืม
นี่นะครับ ตัวไหนนะครับเอา ดูเลยนะครับ ได้ตัวไหนงวดนี้ ตัวเลขที่ได้นะครับ สวยงาม ตัวไหน เฮ้ยไม่รู้เพลงเขาดังมาถึงหรือเปล่านี่
ไม่ถึง
เดี๋ยวนะครับ ใจจดใจจ่อ ใจจดใจจ่อนะครับใจจดใจจ่อ
ต้นตะเคียนทองแห่งเนี้ยจะให้เลขเด็ดเราเป็นเลขอะไรสำหรับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะครับ
ไอ้ไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่ตัวไหนน้อยไข่ใหญ่ ตัวแรกมานะครับ ตัวแรกมาแล้ว9นะครับ9มาแล้ว9 9อะไรนี่9อะไร9อะไร9 9นะครับ9มาแล้ว9มาแล้ว นี่92งวดที่แล้วมันอั้นนะเลขตัวเนี้ย
อันแต่ไม่ออก
อั้นแต่ไม่ออก
ออกงวดนี้แหละ
92 92
สองตัว
เลขหนึ่งตัวครับ งวดที่แล้วเลขตัวนี้ดังมาก9229นี่
นี่ออกกี่ตัว
เหลือรออีกตัวหนึ่งครับ
นะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็ดังมากนะครับสำหรับเลข 92 นะครับก็ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอั้นนะครับในหลายพื้นที่ แต่ก็ไม่ออกนะครับเรามาลุ้นงวดนี้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับสำหรับเลขอั้นนะครับเลข 92 งวดนี้ก็น่าคาดว่ามันจะอั้นอีกนะฮะ เอาเป็นว่าไปซื้อสลากกินแบ่งดีกว่าไม่มีใครมาอั้นเรานะครับ
สลากกินแล้วอย่าลืมแบ่งสลากกินแบ่ง
สลากกินแล้วแบ่ง
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งวันนี้เอา92
เขาไม่อั้น รอนะครับรอเลขที่3นะครับเลขสุดท้ายนะจะออกมาเป็นตัวไหน
มาอีกตัวนี้เร็ว
นะครับธูปไอ้ไข่ใหญ่ เนาะจากวัดสระคำแพงนะครับจังหวัด ศรีสะเกษอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ เหมือนจะเป็นเลข5นะ
โอ้อย่าบอกนะว่าโดนเลขดังเลยนะถ้า52นี่ไม่รู้จะซื้อได้ไม่ได้นะงวดนี้
เออน่ากลัว
อันแน่นอนเลขตัวนี้ถ้า52นี่อันแน่
5 นะเนี่ย
ไหนเห็นตรงไหนอะ
เดาฮะเดา <laughs> เดาจากหัวมัน น่าจะเป็นเลข5
5อันแน่52อ่ะอันเลยแหละเลขตัวเนี้ย
925 952เอ้า
เพราะ52มาแรงมากงวดนี้
ไหนอะเห็นไหนอะ
เพราะเลขหลายสำนักแล้วเริ่มปล่อย 52
อ้าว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 
น่าจะเป็นเลข 5
น่าจะเป็นเลข 5
ข้างล่างห้า
ครับ
น่าจะ5เลย
แล้วไหนเก้าไหนข้างบน
ข้างบน925
925
ไอ้ไข่ใหญ่
มาแล้วครับเลขไอ้ไข่ใหญ่
925 952
ไอ้ไข่ใหญ่
ค่อนข้างจะเป็นไปได้แน่นอนนะฮะ925ก็ตัวลากออกมาหัวลักษณะนี้ก็น่าจะไม่พ้นเลข5เลข5แน่นอน
เจอเลขดังงวดนี้ก็น่าจะอั้นอีกครั้ง
ใคร
สำหรับ 52
ใคร ใครอั้นอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ใครอั้น52
เพราะว่ารัฐบาลเขาไม่อั้น เนาะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล952 95โอ้952เลขสวยมากเลยนะเนี่ย สวยมากเลขตัวนี้
โอเคนะครับเลข5ชัดเจนแล้วนะ925นะครับ
925ครับมาเป็นแน่นอนแล้วครับ925นะครับ ลองดูครับงวดนี้วันที่16กุมภาพันธ์ ก็ขอให้ท่านโชคดีครับ
นู่นไง23น่ะ
เลขของไอ้ไข่ใหญ่นะจาก
<laughs> กระจกน่ะ